ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยวัฒน์ร้องรองเต่าเอาผิดอดีตสปก.โคราชออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบนะครับ เพราะว่านะครับรีสอร์ทเนี้ยนะครับเมื่อปี 55 และปี 60 เนี่ยเขาเคยนะครับถูกดำเนินคดีและให้รื้อถอน แต่พอในปี 62 เขากลับมาได้สปก. 4-01 จากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทั้งที่นะครับอยู่นอกเขตของสปก.นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ธรรมดาคืออะไรครับนะครับต้องบอกก่อนนะครับวันนี้นะครับคุณชัยวัฒน์เองนะครับก็มาทำการตรวจสอบและพบมีความผิดปกติแต่แบบนี้มันผิดปกติชัดเจนเพราะรีสอร์ทแห่งนี้ในปีนะครับก็อย่างที่บอกว่ารีสอร์ทแห่งนี้ในปี 55 กับปี 60 เนี่ย รีสอร์ทแห่งนี้ถูกดำเนินคดีนะครับแล้วให้ทำการรื้อถอนแต่ปี 62 นะครับตรงนี้กลับได้เป็นสปก.ของคนเดิมคืออะไรครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยนะครับป่าทับลานมันเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วนะครับเอาให้ประชาชนทำมาหากินเถอะนะครับคำถามคือแบบนี้ทำมาหากินเหรอครับประชาชนเหรอครับนี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นนี่คือข้อมูลที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับชัยวัฒน์เนี่ยหอบหลักฐานร้องกับรองเต่าขอให้สอบสวนสืบสวนนะครับคดีสปก.นะครับโคราช2รายปมออกสปก. 4-01 เนี่ยมิชอบทั้งที่พื้นที่นั้นกำลังเป็นคดีและเป็นพื้นที่นอกเขตนะครับของสปก.เรื่องนี้ไม่รู้ว่าเพราะกระแสเฉือนทับลานแรงมาแรงหรือเปล่า เพราะล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานแห่งชาติหอบหลักฐานมาร้องกับรองเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หลังจากนะครับการรวบรวมพยานหลักฐานอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาหรืออดีตเจ้าหน้าที่สปก.โคราชเนี่ยออกเอกสารสปก. 4-01 ให้กับนะครับคนที่1นางสาวนะครับทิวันนีเนื้อที่11ไร่เศษเมื่อปี 2562 และคนที่2คือนายปณิธานเนื้อที่21ไร่เศษเมื่อปี 2565 ซึ่งเนื้อที่ดังกล่าวอยู่นอกเขตปฏิรูปที่ดินนะตามพระราชกฤษฎีกาพ.ศ. 2521 และมีเจตนาที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้กับผู้กระทำความผิดนะได้พ้นผิดเนื่องจากเป็นนะครับแปลงคดีที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มีการจับกุมดำเนินคดีบุกรุกครอบครองที่ดินในเขตอุทยานนะครับแห่งชาติทับลานไว้เมื่อปี 2555 และปี 2560 โดยมีลักษณะเป็นบ้านพักชื่อว่ารักจังฟาร์มนะครับและรีสอร์ทชื่อว่าไร่วงปักษานะครับจึงได้มีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวออกจากอุทยานแห่งชาติทับลานทำให้ผู้กระทำความผิดยื่นฟ้องต่อศาลปกครองซึ่งคดีนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด นายชัยวัฒน์ยืนยันว่าอดีตเจ้าหน้าที่สปก.2 รายนี้ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นการกระทำผิดกฎหมาย โดยการใช้อำนาจโดยมิชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือผู้กระทำความผิดให้พ้นนะครับโทษอย่างชัดเจน ด้านพลตำรวจตรีจรุญเกียรติปานแก้วกล่าวว่าเรื่องนี้ขอให้มั่นใจในเจ้าหน้าที่เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้นโยบายไว้เพื่อนะครับปกป้องสิ่งแวดล้อมและเพื่อพี่น้องประชาชน ทั้งนี้เราจะขอความร่วมมือไปทางท่านธนดลสุวัฒนฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับสปก.โคราชยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องเอานะครับข้าราชการที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อเจ้าหน้าที่สปก.ระดับรองเลขาจะต้องถึงคิวต้องโดนหรือไม่นะครับต้องติดตามกันต่อไปครับนี่คือเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหถ้าเป็นข้อมูลตามนี้จริงๆก็ต้องบอกครับว่ามันน่าแปลกมากรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทเนี่ยนะครับเมื่อปี 2555 กับ 2560 ถูกดำเนินคดีแล้วให้รื้อถอนแต่ปี 62 กลับได้สปก. 4-01 คืออะไรครับ คืออะไร นี่แหละครับการทำงานของเจ้าหน้าที่สปก.เรื่องนี้คงปล่อยให้เงียบเฉยไม่ได้เรื่องนี้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ